สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูเห็ดเข็มทองทอดกรอบค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับเทคนิคและวิธีการทอดเห็ดเข็มทองยังไงให้กรอบนานทั้งวันค่ะ สูตรนี้แล้วก็ปริมาณนี้ค่ะจะทำให้เพื่อนๆนะคะ กินเห็ดเข็มทองโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำจิ้มแจ่วแล้วก็ซอสพริกซอสมะเขือเทศกันเลยค่ะ มาดูวิธีการทำกันค่ะ อย่างแรกเลยก็คือเห็ดเข็มทองค่ะ แล้วก็ตัดรากออกให้หมดก่อนนะคะ แล้วก็นำไปล้างค่ะ แล้วก็ฉีกๆให้เขาเป็นเส้นๆแบบนี้ค่ะ วันนี้ก็เห็ดเข็มทองเราก็ซื้อมาในราคา 19 บาทค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้ก็คือสัดส่วนและส่วนผสมค่ะ ที่ใส่ลงไปก็คือแป้งสาลีค่ะ แล้วก็ตามด้วยแป้งข้าวเจ้าค่ะ ต่อไปค่ะเราใส่ผงฟูลงไป และสิ่งที่จะทำให้กรอบอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือน้ำเย็นจัดค่ะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยค่ะ เพิ่มความหอม พริกไทยก็ใส่สักเล็กน้อย แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ความเค็มเราก็ใส่เป็นเกลือค่ะ จากนั้นก็ทำการคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ ตรงนี้ต้องเช็คด้วยนะคะ สิ่งสำคัญเลย ความเหลวความหนืดของแป้งค่ะ ตอนนี้มันหนืดแล้วก็ข้นไปนะคะ เราก็ใส่ไปน้ำเย็นจัดลงไป แล้วก็ทำการคลุกเคล้าต่อค่ะ ส่วนประกอบทั้งหมดแล้วก็ปริมาณทั้งหมดนะคะ เราก็จะให้เพื่อนๆนะคะ เข้าไปดูที่ใต้คลิปค่ะ ตอนนี้ก็รวบรัดตัดมาที่เราคนส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ความหนืดของแป้งเราจะเอาที่เท่านี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้ค่ะ ให้เราเตรียมเป็นภาชนะนะคะ ใส่เห็ดเข็มทองลงไปพอประมาณที่เราจะทอดทั้งหมดนะคะ 1 ล็อต จากนั้นค่ะ เราจะเทแป้งที่เราผสมไว้ลงไปค่ะ ขั้นตอนตรงนี้นะคะ เราก็จะเทลงไปประมาณสัก 3 ช้อนโต๊ะค่ะ จะไม่ใส่เยอะนะคะ จากนั้นก็ใช้มือเรานี่แหละค่ะ คลุกเคล้าไปคลุกเคล้ามาค่ะ ก็จะมีลักษณะเป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ เสร็จแล้วเรามาเตรียมทอดกันเลยค่ะ เริ่มจากการตั้งกระทะนะคะ น้ำมันเริ่มร้อนค่ะ ใส่เห็ดเข็มทองลงไปทอดเลยค่ะ ไฟที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นไฟอ่อนค่อนไปทางกลางค่ะ หรือว่าจะใช้เป็นไฟกลางก็ได้ค่ะ แต่จริงๆแล้วใช้ไฟกลางก็ได้เลยค่ะ ในการที่เราจะทอดเห็ดเข็มทองนะคะ ทุกๆล็อตค่ะ เห็ดเข็มทอง เราก็จะใส่น้ำแป้งลงไป พอเราใส่น้ำแป้งลงไปหมักเราก็ทอดเลย ทำทีละขั้นตอนนะคะ เราจะไม่หมัก เราก็จะไม่เทแป้งหมักไว้ทีเดียวแล้วค่อยทอดตรงนั้นไม่ทำนะคะ พอทอดไปเรื่อยๆนะคะ อีกด้านหนึ่งกรอบแล้วก็เหลืองสวยเราก็จะทำการกลับด้านค่ะ ตอนนี้เห็ดเข็มทองของเราก็ทอดได้แล้วค่ะ เหลืองสวยแล้วก็กรอบแล้วค่ะ เราก็จะเอาขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันพร้อมที่จะจัดเสิร์ฟค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ในล็อตต่อไปค่ะ เราก็เทน้ำแป้งลงไปคลุกเคล้าค่ะ แล้วก็ทำการทอดเลยนะคะ ต้องทำอย่างนี้ทุกครั้งนะคะ ส่วนขั้นตอนตรงนี้ค่ะ เราก็ดูวิธีการทอดเห็ดเข็มทองไปก่อนนะคะ จริงๆนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงที่กินเจนะคะ เห็ดเข็มทองทอดกรอบนะคะ ก็เหมาะมากๆเลย และเห็ดเข็มทองทั้งหมดที่เราได้ทำการซื้อมานะคะ ในราคา 19 บาท เราก็จะทอดจนหมดค่ะ ทอดหมดแล้วนะคะ ก็จัดเสิร์ฟใส่จานมาให้เพื่อนๆได้รับชม หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับเมนูเห็ดเข็มทองทอดกรอบค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ก็อยากจะให้เพื่อนๆลองไปทำรับประทานกันดูนะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย วันนี้ต้องไปแล้ว สวัสดีค่ะ